ฝากไปหาซุมนายหน้าซุมหารถเกี่ยวบ้านอื่นมาเกี่ยวบ้านเจ้าของเนี่ยเด้อ ให้ตุข่อยเกี่ยวซาเสียบ่หลายดอกเขาก็ได้ จะสะเฝ้าสะฟังคักหลาย บ่พอสิขอบย้อนดอกสามมือสี่มือนี่สิไปให้ดอก เออบัดยามนั้นก็อาศัยกันคือเก่า ตุตุข่อยคือเก่าเป็นผู้ใส่ซองบังสุกุล เป็นผู้ใส่ซองสวดอภิธรรมก็ได้หามไปถิ่มกับแม่นตุข่อยนี่ล่ะบ้านเดียวกันอาศัยกันคนทางอื่นเขามาว่าเอาไปถิ่มดอกเอิ้นสั่งซะจะสบายดีเขาคักหลาย ตู้ข่อยก็หาเพราะได้ส่งงวดรถงวดลาซื้อๆ หาเงินหาข้ามหาหาลังบาทก็เอาไปซ่อม เออ อุดหนุนบ้านเดียวกันซื้ออะไรอหย่างต่างๆก็หลายอันหลายอย่าง หามากกับบ่พอสิห่างสิมีเลือนหมู่เจ้าดอกตู้ข่อยก็ได้อยู่พอปานนี้คือเก่าล่ะ จะหารถทางบ้านอื่นมาเด้อ ฝากไว้ให้คิดเอารถบ้านเจ้าของนี่ล่ะอาศัยกัน ตู้ข่อยก็บ่พอสิห่างสิมีดอกพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อ